กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึงนะฮะอยู่ผมKNONzครับนี้ผมไม่ได้มา reaction หรือว่าอะไรต่างๆ นานานะผู้ชม แต่ว่าเป็นข่าวด่วนนะผู้ชมข่าวร้อนจาก Apex Mobile อะเป็นหน้าที่เขาเรียกอะไรนะโศกเศร้านะครับผู้ชมสำหรับคนที่เติมเกมก็ประมาณนึงอะก็ประมาณนึงอะขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผู้ชมมีโพสต์ครับมาจากทาง Apex เรียบร้อยแล้วว่า เราได้ตัดสินใจแล้วที่จะดูพระอาทิตย์ตก Apex Legends Mobile เราเชื่อมั่นว่าคุณมีคำถามมากมายสำหรับผู้เล่นผิดจุดสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันรวมถึงคำถามที่พบบ่อยโปรดอ่านบอกข้างล่าง แล้วมันมีประกาศ เขาเรียกอะไรนะ แปลมาแบบตรงตัวเลยนะผู้ชมนะ Apex Legends Mobile คุณผู้ชม ปิดตัว 1 พฤษภานะฮะ พฤษภานี้ด้วยนะคุณผู้ชม เอาข่าวสารฝั่งมือถือมาบอกกันหน่อยว่าทาง EA คุณผู้ชมอะหรือว่าค่ายเกมเนี่ยประกาศว่า Apex Legends Mobile ครับ จะปิดให้บริการในเดือนนี้โดยไม่บอกสาเหตุที่ชัดเจนด้วย เพราะอะไรอะไม่สามารถรักษาประสบการณ์และเนื้อหาภาพคุณภาพสูงไว้ได้ จากประสบการณ์คนเล่นเกมเกมไม่ได้ล้มเหลวนะผู้ชมนะ อันนี้คือคอมเมนต์โพสต์ของทางคนในกลุ่ม ทั้งคุณภาพฮะและรายได้ที่ทำเกมให้บริษัทอยู่ในระดับ peak มากๆแถมลงทุนในไทยสูงมากทั้งภาคไทยแปลไทยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมสั่งปิดเอาดื้อๆนะฮะผู้ชม หรืออาจจะมีแผนอะไรในตัวเกมเวอร์ชันหลักหรือเปล่าสำหรับครบรอบกับในรอบ 4 ปีเดือนนี้แล้วก็ติดตามต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะที่เอามาชี้แจงนะผู้ชมนะเป็นเรียกได้ว่าเพิ่งออกวันนี้เลยนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ไปด้วยนะฮะผู้ชมครับเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรกำลังใจดีๆ ให้สำหรับผมนะฮะจะได้มีหาสาระมาให้คุณผู้ชม รับชมกันต่อเนื่องต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม